คุณสรูกุตาอยู่คนุชนูคุณหุตนูอยู่คนุตรีคุรีกสินใส่บอกแม่อยู่เด้ครับ ให้แม่ไปเคสดวงพ่อใหญ่นะครับผม
อ๋อ ค่ะ
แม่จังกระดำจะดีการงานแม่จังกะดีเฮ็
อืม
ค่ะ
ดหยังก็ดีขึ้นรุนเรื่อง
อืม ค่ะค่ะ
เดี๋ยวนี้เฮ็ดนั่นแค่นี้ก็มีแต่โจม
ค่ะ
ลงทุนนั่นลงทุนนี่ก็มีแต่ลบเหลว
ค่ะ อืม ค่ะ เอ้า บัดนี้
อืม
รู้จักแล้วบัดนี้
ครับ
ค่ะ
สินใจเบามานี่แม่ก็นั่งคนเนี่ยคนขิงขึ้นหอนหัวอยู่เด้อีพ่อปูก็มานั่งหัวแม่อยู่เด้ครับผม
ค่ะ แม่น อืมค่ะ
อืม
อืมสาธุ
เป็นลูกหลวงพ่อพระไสยเด้ก็สินั่นตัวเนาะ
มื้อหน้าพู้นเด้อปู่เอ๊ย
ครับ
อืม พู้น
คนคิงลูก ค่ะสิสิดีไปไหนดอกติอันสินใส่คันเฮาเฮ็ด
อืม
ครับผม
คันเฮาซื้อพวงมาลัยมาหยังไปถวายแล้วเนาะ
ครับ ครับ
อื
อืม
ม ค่ะ
บัดนี้มามาฮอดมาถึงแล้วก็ขอชมบารมีลูก
ค่ะ อ๋อ ขอ ขอชมบารมี อั่น ลูกนำแหน่แม่ บ่ได้เคยเห็นแม่เห็นแต่ใน
ครับผม
อั่นอั่น อันน้อยน้อยนี่นำแม่
เยตานูกุตากะ
พรเลา
อืม
ปาอยู่กุนตานูกุตากะปา
อืมอืม อืม
แม่อย่าลงมัวเด้อครับผม
ค่ะ
จ้ะ
อย่าสื่อสารไปอีกนอตาหัวงอก
อืมเรื่องสื่อสาร
น้องครับของ
อืม
บ่ของไอ้กล้องบ่
บอกเอิ้นห้องซื้อลูกสู่ฟังก็ได้ได้ซื้อลูกจำได้เบิดแล้วลูกซื้อแต่ละคนม่วนคือหยังนี่
อืม อืม
เออ
แม่ แม่ก็ลงคือกันกับแม่พรนี่ล่ะค่ะ
ครับผมแต่แม่อย่าเฮ็ดมัวที่นี่
อืมอืม
ค่ะ
อืม อืม
อืม
นี่ครับที่เป็นยานี่ครับผม
ค่ะ
อืม
อืม
องค์นี้หอมจันทร์ที่เกิดใหม่นี่ครับผม
ค่ะ
อืมหอมจันทร์
พระนางอนายิยามากับไม่เสียอาทะสินใจถือหลายกว่าหมู่
ค่ะ
อืม
เอาพอละครับผม
อืม
อื
เออนี่ล่ะนี่ล่ะลูกนี่ล่ะอืม
ม ที่ ที่มาที่ไป อือ เป็นจั่งใดมาจั่งใดแม่ให้ถามแหน่ แม่บ่ แม่อยากรู้จักน่ะค่ะ
ก็สินใส่สีหูสังทองสินใส่มาเกิดก่อนก็เห็นแม่ผมบ่รู้จักเฮ็ดเอาบ่หัวซ่าในครอบครัวมีแต่เล่นก็ม่วนลูกงอกรับจ้าง
อืมน้องๆอืม
ค่ะ
พ่อปู่สีโทนคราชก็ได้ให้สีโหสังทองสินใส่นี่มาซอยเดียแม่ผมให้เป็นผู้ฮู้ผู้ดีอย่าเกเรแต่กี้กินเก่งนะครับผม
อืม ค่ะ
อืม
อืม
อยากได้นั่นอยากได้นี่เป็นของกับของดีล่ะผม แม่ผมนะครับ
ค่ะ
กินเก่ง
มีแต่กินอย่างเดียว
ค่ะ
ครับผม
เออจนจนก็
ความหมายนะครับมาอย่าเขาแต่ในเมี่ยงอย่าเขาแต่ตลาด
อืม
ซื้อนั่นซื้อนี่
อืม อืม
ไปรอเที่ยวเล่นซื้อๆ
โอ้จนจนเขาเจ้าบอกว่าตากับยายเอาไปพูดซะกินหลายแม่นบ่
ครับผมก็ความหมายเดี๋ยวซักแงกแงกแงก
อืม
บ่ดูโลกบ่ดูไพ่ปูสีโทนะคะลาดก็เลยให้ไอ้สีโหแล้วไอ้สินไส้แล้วก็สังทองนี่ผมนี่ครับ
ค่ะ
อืม
มาเกิดอยู่น้ำลางแม่ผมให้เป็นผู้หูผู้ดีเสียฟังตายายอย่าเกเรอย่าขี้มึนคำมา
อืม
ค่ะ
ตื่นมาบ่ต้องไปลกงอกรับจ้าง
อืม
อื
แต่กี้ไปลกงอกให้ผู้เฒ่าผู้แก่บ่แม่นแนวพ่อปู่เพิ่นว่า
ม
โอ
ต้องปฏิบัติเฮ็ดเอาเขาวัดเขาว่า
้
เขาวัดเขาว่าอยู่แดแต่มือจ้าเฮ็ดเอาของกับของอยู่ในให้วัดในว่าเด้อครับผม
ค่ะ
อืม
ก็ได้อายสีหูอายสังทองและผมสินชัยญาปัตตมาญาโลสาดุคาเมโยคีหานุมานสีสุวรรณนันทนาสุนารีศรีสุดาวรรณภาไส้งามสีถนนไส้เฮงเกียรติสุยานาคาจันตานาคาปัจจานาคายากริยากาปานาคากาปานาคาจงหอดดีอาสามาพระนางอุปนาอุคิตาอุปคุสุวรรณปันทิตาพระนางอนุญาวาโยอิทาทหารเอกนันทิดานันทินีกุมมหาราชเฮมหาราชปิตมาเวนางวิราคาเวนางอิคราโคตาสีทองยโสธราวาสุวาสา จันทราอุโรอิโตพระนางอานายิยาพระนางพนิคุณอาราจักรอาราจันคุณคิด เวลาขุสุยามหรดีพี่ตุตะ หอมจันทร์
อืมหอมจันทร์นี่ลูกสาวหล่ะ
วันจันทร์ลูกหลา
อืม
อืม
จับได้อยู่บ่คะนี่นะโอ้
อืม
ครับผม
โอ
ขอจับ้มาด้วยอืม
แม่แม่แม่ขอจับเบิ่งได้เด้อเด้อค่ะเด้อ
ครับ
อืมเป็นบารมี
ให้ FC เพิ่นเป็นบารมีให้ FC เพิ่นเบิ่งดู
ครับ
นี่ค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ อันนี้ชื่อหยังน้อค่ะนี่ผู้นี้ค่ะ
ไม่เสียอาถาครับผมอยู่ในนี่นะครับ
อ๋ออันนี้
เป็นไม่เสียอาถาสินใส่นี่แหละถือร้ายกระโมนี่เด็ก
ค่ะ อ๋อ
อืม
ครับผมมีแต่ห้อยนี่ครับผม
อ๋อ
อืม สินใส่ดื้อกว่าหมู่
ไม่ได้ดื้อเด้อครับผมสินใส่อยากได้ผู้สาวซื่อ
อืม
โอ้ อืม
อืม อันนี้แสอัฐะเด้อพี่น้อง FC เด้อนี่ จับได้อยู่อันค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตแล้วเด้อค่ะ เด้อค่ะ
แต่ว่า
ๆนี่ดีแม่ครับผมอยู่ในนี่ก็มีน้องมีนุ่งสินใส่คนรอก็อยู่
เบา
อืมไว้ให้
นี่แหละครับผม
FC เพิ่นเบิ่งดูค่ะ
ครับ
โอ้ มีมีจักองค์จักจักคนเนาะค่ะอยู่ใน
หกสิบองค์ครับผม
โอ้
หกสิบ
ค่ะ
นับใหม่บ่ได้ดอกครับ แต่นับองค์
นับองค์อืม
ค่ะ ค่ะ
ที่จังอยู่ในนี้กับพระนางอนายิยาก็ไม่เสียถา
ค่ะ
อืม
หอมจันทร์ก็มาก็ผาท่านว่า
ค่ะ
ที่บ้านใดนี่มามาย่างบุบบุบไป คุณแม่มันหลอกลวงบอกมันว่าว่าออกลูกกินไม่นี่แม่แม่นบ่ออกกูว่าออกว่าซั่นว่าอืมบ่มันสมควรดอกเว้าแล้วย่างก็ก็ก็ไปขึ้นรถเมื่อเลยแม่อ่าก็ค่ะแล้ววิ่ง
แต่นานสินใส่เมียนน้องน้อยนี่ก่อนเด้อครับ
ค่ะ
ที่เพิ่นคลอดนี่บ่แม่นรู้จักไก่ที่แม่
จ้า
อืม
อืม
เพิ่นรู้จักไก่แท้เด้
อืม
ค่ะ
น้องบัวทองใต้เพิ่นเพิ่นก็เบิ่ง
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็มาเบิ่งที่เพิ่น
ค่ะ
อืม
คลอดอยู่ที่
อืม
ที่ภูแก้ว
ค่ะ
ค่ะ
วัดที่ภูแก้ว
อืม
มันบ่เสียก็ไปหาปู่
ลูกศิษย์เพิ่น
อืม
แก้วปู่แก้วลูกศิษย์บักหลายแม่นเพิ่นให้จกเลย
ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นน่ะ ศิษย์ลูกหาเพิ่น
ค่ะ
ที่ภูแก้วเพิ่น
จกออกคุณ
อืม
ปู่แก้ว
ให้มาเบิ่งเลยครับ
อยู่อันลูกในสาย
เอา
ค่ะ
อืม
ออกเองเลยครับ
เพิ่นให้
ค่ะ
เออ
ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นจกเอง
ดงหัวทองใต้บ่แม่นดงหัวทองนี่มัน
อืม โอ้ดง
ตามดงหัวทองบ่ครับ
นาง
เออเออ
ค่ะ
ตัวนี้
เบิ่ง
ที่
ว่า
หลวง บัวทองหนึ่ง
ตกออกเพิ่นว่า
ก็
เจ้าตัดสินใจเจาะออก
อยู่เซกานี่แม่น
ค่ะ
เลย
บ่ครับ
ค่ะ
ดึงออก
ดงบัวทองหนึ่งก็อยู่ฟาก
ผมขอเมียน้องน้อยเด้อครับ
ไอ้หนองหัวช้างไป
ค่ะ
ผม
จ้าจ้าลูก
แต่ตัวนั้นเป็น
แม่จับผิดทางหัวเพิ่นต้อง
ดงบัวทองใต้
โอ้
ออก
ขึ้นจั่งซี้
อืม
สี่เทื่อ
ที่เพิ่นไป
ขอโทษหลายๆสินใจแม่ก็ได้
แม่ก็บ่รู้จักหยังเนาะ โทษ โทษหลาย ๆ ค่ะ
อืมวันนี้ปู่แก้วเฮายังอยู่บ่พ่อ
อยู่ครับ
บ่เพิ่นอยู่วัดใดก็พ่อ
อยู่วัดไอ้อิหยังล่ะ
อันโซ่วิสัย
อยู่โซ่นี่ครับ
อยู่โซอยู่วัดหยังพ่อ
วัดอิหยังวัดเพิ่นเพิ่นลืมชื่อวัดเพิ่นครับ
มองรอๆนาฬิกาใหญ่ๆนะครับ
มันสิอยู่อันมันเป็นวัดป่าบ่แม่นวัดอยู่ในเมืองเด้
เพราะว่าเราไป ไอ้
อืม
มันสิอยู่ในหม้องทุ่งนาเลยนะ
หอ อัน นั่นนี่ก็มันสิมีร้านซ่อมนะแม่
อืม
ร้านซ่อมมันสิเราสิไปหนองคายแม่นบ่
อ่าอยู่โซ่พิสัยเนาะ
มันสิมีร้านซ่อมอยู่
อืม
อยู่มุมซ้ายมือเรานี่เราไป
อืม วัดอยู่ในเมืองคือวัดป่าอยู่ใน
วัดอยู่นอกครับ วัดป่าครับ มันเป็นวัดป่านี่แม่
แต่ว่าอยู่ในโซ่พิสัยหั่นเลยบ่
ครับอยู่ในโซ่ครับแล่นตรงลงไปเลยครับ
ไปถามนี่เจ้าอยู่เจ้าก็รู้
อืม
ถ้าถ้าเลี้ยวถ้าเลี้ยวกลับ
เลยอันโซ่วิสัย
อืม
วัดอัน
ปูหยังก่อน
ปูนกลับไอ้
ปูแก้วปูแก้ว
อ
ร้านืซ่อมนี่
ม อืมอืมอืม
ร้านซ่อมซ้ายมือเราไปนี่มันอยู่ซ้ายมือ
แต่นั้นสินใจออกจากร่างแม่ผมเด้อครับ
เพราะว่าร้านซ่อมเขาสิอยู่ขวามือเรา
จ้า ให้
ยะ
เลี้ยว
พักผ่อนซะ
ตานุ
ซ้ายน่ะ
ลูกค่ะซะพักผ่อน
กุตตะกะลาตุนะคะนาตานุกุตตะกะลาตานิกะนะกะมะลามะลา
ก็แล่นตรงลงไปเลยแม่
อืม
แล่นตรงไปเรื่อยๆก็สิเลี้ยวไปมันสิเป็นทางสี่แยกแม่นบ่ตรงข้ามกับทางสี่แยกน่ะ
อืม อืม อืม
บัดนี้เราก็บ่ต้องข้ามพอเลี้ยวไปมันก็เห็นวัดเลย
อืม
อืม
มันสิเป็น
วัดอีปู่แก้วแต่กี้เพิ่
วัด
อืม
นอยู่หนองลำพุก
อืมอืมผู้ที่เพิ่นเป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้เห็นผู้แรกเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ที่ว่าออกลูกเป็นไม้นี่แหละ
อืม
ปู่แก้วเดี๋ยวเขาก็
บ่
อืมอืมอืม
อืม
ที่มาที่ไปอ๋ออืม
แต่ที่แรกนี่ มันสิมีมีปู่
อืม
มีปู่อรหันต์ครับ
ค่ะ
ออกจากปู่แก้ว ออกจากปู่แก้วสิไปหาปู่อรหันต์ค่อยรู้จักว่า
อืม ค่ะ อืม
ไอ้ค่อยสิรู้ว่าไอ้มีปู่ศรีสุโธมาอยู่นำย่าโมย่าปทุมมาเนี่ย
อืม อืม ที่แรกก็บ่รู้หยังคือกันล่ะติ
ค่ะ
บ่รู้ครับ
พ่ออืม
ไปหาอีปู่แก้วเพิ่นก็
อืม
เพิ่นก็บ่บอกครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไปหาอีปู่แก้วนี่แต่มีแต่เพิ่นทดลองกันซื่อๆ
อืม
ทดสอบกัน แต่บ่รู้ว่ามีปู่ศรีสุโธ
งามไปนี่โอ้ยเป็นตาย้านแท้
อยู่หั้น
อืม
แก้วมีไงนี่
เพิ่นเพิ่นก็บ่บอก
แกงแตก
อันนี้เพิ่นพี่น้องเพิ่นมาจาก
อืมขาเพิ่นบ่เป็นหยัง อืม
สิเอาไปสิเอาไปปัวแม่เว้าง่ายๆโลดที่แรกเริ่มแรกนี่
อืม โอ้จะพา สิสิสิพาหนูดีนี่ไปปัว
สิพาเพิ่นไปปัว
อืม
รถนี่ก็เว้ากันไว้แล้วครับท่าสะอาด
อืม อืมอืม
เพราะว่าเป็นเพิ่นเป็นรองนายกพู้นน่ะเพิ่นสิพาไปสิไปเขมร
ค่ะอ่า อ่า อืมอืม
อันนี้ลูกหลานเขาไปเอา ไปเอาผัวอยู่พู้น
ค่ะ
ก็โทรไปแล้วรับปากกันว่าสิไปบัดนี้เพิ่นก็เลยมาจาก
อืม
เพิ่นมาจากยโส
อืม
เพิ่นก็เลยไปหาปู่อรหันต์นี่ล่ะ
อืม
ไปเพิ่นก็กลับคืนมาเพิ่นก็เลยมาขอร้อง
อืม
ขอร้องว่าให้ไปเบิ่งก่อน
อืม
เพราะว่าเว้าคุยกันอย่างมื้อนี้แล้ว
อืม
ว่าตอนหกทุ่มก็สิออกจากบ้านนะแม่ก็สิพาเพิ่นไปปัว
อืม อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าไปเบิ่งจักก่อนว่าซั้น
อืม
เพิ่นก็เลยพาไปบาดนี้
โอ้
ไปบัดนี้ไปหาปู่อรหันต์นี่
อืม
บ้าน บ้านดงยางบ่
อืมปู่อรหันต์นี่อยู่บ้านดงยาง
ครับ
ดงยางนี่มันขึ้นโซ่พิสัยบ่พ่อฮึ
บ่ได้ขึ้นอำเภอบ้านม่วงครับ
อำเภอบ้านม่วง
ครับ
บ้านม่วงนี่กาฬสินธุ์
บ้านม่วงอำเภอบ้านม่วงเรานี่แหมครับใกล้ๆนี่แหม
โอ้บ้านม่วงสกลเน้นบ่พ่ออืม
ครับบ้านม่วงสกลนี่แหมครับเพิ่นก็อยู่สกลนครเขตครับ
เออเพิ่นเป็นปู่อรหันต์ชื่อเพิ่นอืม
คือเพิ่นนั่นปู่อรหันต์
อืมอืมเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ยังอยู่บ่พ่อ
อยู่ครับ
โอ
เพิ่นก็ยัง
้ ค่ะ
เพิ่น
อืมอืมแต่วันนี้คันเราไปถามหาปู่อรหันต์นี่เราคนสิรู้เบิดบ่พ่อ
ก็ ก็รู้ครับ
อืม
แต่ชื่อเพิ่นนั่นชื่อพ่อโพ
พ่อโพ
ครับแต่แต่เอิ้นว่าปู่อรหันต์
ผู้นี้เลยบอกว่าเป็นปู่
อืม
เพิ่นบอกว่าบ่ได้ไป
อืมอืม
เพิ่นก็บอกว่าบ่ได้ไป
พระเจ้าบ่มีอิหยังเลยล่ะ
อืม
ก็เริ่มแต่จากหั้นก็บ่ได้ไปเพิ่นก็บอก
มีเรือนน่ะพระสิตองอัน
เพิ่นอยากได้วัง
อืม
แม่นพระ
ตัว
อืม
สิตองอัน
น้อยน่ะ
อืมอืม
ปูนบ่คือ
ตัวน้อยน่ะครับนั่นล่ะ
ไม้
ค่ะ
วังแรกตัวน้อยนั่นล่ะ
สะ ไม้ตก
เพิ่นอยากได้
อืม
แอ้มเรือน
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลย
บาดนี้
เพิ่นก็เลยมาถูกเลขนำเนาะ
เพิ่นก็เพิ่นก็
อืม
เพิ่นก็สิถูกเลขหั้นล่ะเว้า
ไปเฮ็ดให้เด้
อืม
ง่ายๆโลดเนาะก็บ่รู้
ไปเฮ็ดให้มี
ค่ะ
นำเพิ่น
เด้นะอัน
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เลยสั่งน้องเพิ่นนั่น
พ่อใหญ่โพ เอ้เจ้าบ่มี
อืม
มีเรือนอยู่
เพิ่นสั่งน้องเพิ่นเพิ่นสั่งน้าเพชร
เอ้มพระสิตอง
อืม
เพิ่นสั่งมาจากพู้นล่ะอ้ายเพิ่นนั่น
แม่นใบตองตึงคือใบตองสะนี่เขาก็บ่ได้เบิ่งคักเนาะ
อ้ายเพิ่น โทรมาบอกว่าให้เฮ็ดวังให้
เพิ่นเป็นผู้รักษาผู้นี้
บัดนี้เพิ่นก็เอาวังตัวน้อยน่ะมาถวาย
ที่จะบัดปู่
ค่ะ
บัดนี้
มาอยู่นำ
พอหลังมาอีกเพิ่นก็เพิ่นก็สิมีโชคอีกคือกันนั่นล่ะ
บาดนี้ต่อมา ต่อมา
อืม
เพิ่นก็เลยให้มาเฮ็ด
เขาเจ้าก็บ่มี
ให้น้องเพิ่นมาเฮ็ดวังตัวใหญ่นี่ให้อีก
หลานเขาเจ้าก็ได้
อืม
หั้นนะ
เสียมีเงิน
บัดนี้
แบบว่าเอาผู้นั้นเปลี่ยนผู้นั้น
แต่หั้นมานั่นแม่ ก็บ่ได้ไปเดะล่ะ
อืม
ว่าไป
เอา
บ่ได้ไปเขมรน่ะ
หาเงิน
เออบ่ได้ไปอืม
ครับก็เลยมา
อัน คนเรามันบ่คือกันเด้พ่อเอ
ก็พาเพิ่นไปหาเพิ่นเรื่อยๆเพิ่นก็ตั้ง้ชื่อให้
ยเนาะ
อืม
เพิ่นตั้งชื่อให้หลายองค์อยู่
โอ
มี
ก็ปู่อรหันต์ล่ะเพิ่นเพิ่นตั้งก่อน
้
มานี่
อืมอืม
ไปกี้แม่ไปเยี่ยมก็บ่ได้
พอหลังจากหั้นมาหลังจากหั้นออกจากหั้นมาเนาะ
พระเป็นจั่งซี้
ก็มาหาอีปู่แก้ว อีปู่แก้วเพิ่นก็บ่ได้ตั้ง
บาดนี้ไปมีล่ะ
อืม
บ่ได้ตั้งชื่อ
เรือนหลังนั้นไปยามใดบ่เห็นจัก
ค่ะ
มาหลังมาจากหั้นมาบัดนี้ไปคลอดอยู่หั้นสององค์
เที่ย อัน ม่านก็บ่ได้มาตั้งชื่อให้หลาน
อืม
บัดนี้ก็เลยไปตั้งชื่อนำ
ไปตั้งอยู่นาพู้น โอ๊ยเพิ่นก็สูนแหล้วเนาะ
ปู่คำไหลกับอีปู่คำไหลน่ะก็
อันไหนอันไหนกูก็ช่วยเบิด
ก็ไปคลอดหลายองค์คือกัน
บัดยามอันได้ดีแล้วบัดให้กู
โอ้
ส่วนมากก็ไปตั้งนำอีปู่คำไหลนั่นล่ะ
ให้อีน้อยกูไป
ค่ะ
อีปู่คำไหลนี่หลายองค์
ตั้งชื่ออันหลานกูอยู่ทุ่งนา
อืม
เพราะว่าตั้งนำ
เพิ่นเลยบ่ไป
นำปู่อรหันต์นี่ก็แม่นสามองค์หรือสี่องค์ล่ะ
มีกินนี่บ่
อืม
เพิ่นตั้งชื่อให้
บ่คือเราเด้
สีหูสังทองแล้วพระนางอนาเออบ่แม่น
เออ องค์ซุมแรกน่ะก็
สีหูสังทองแล้วก็
บ่ได้
อั่นย่า
ก็แม่นเพิ่
บ่ได้คือ
ปัทมา
นล่ะ
เราเด้
เพิ่นตั้งให้
ค่ะ
เพิ่นช่วยจนรวยเนาะ
เพราะว่าปู่แก้วนี่เพิ่นเพิ่นบ่ตั้งเพิ่นก็บอกให้ไป
บ่แม่นธรรมดาเดะพ่อใหญ่โพ
อืม
ตั้งที่อื่น เพราะว่าเพิ่นเป็นพระเพิ่นก็ตั้งบ่ได้เนาะ
ค่ะ อืมอืม
ครับ
อืมอืม
พอหลังมานี่ผมก็เลยขอบัดนี้
เออ
ขอปู่ขอย่าขอหลานว่าไปคลอดอยู่ในวัดนี่มันก็บ่สมควรมันบ่แม่นมันมันบ่เป็นตาคลอดน่ะนะแม่
อืม ค่ะอืมอืม
มันอยู่ในวัดนี่ก็เลย
ค่ะ
เพิ่นให้ไปคลอดอยู่เนาะปู่
ขอร้องเพิ่น
อืม
แต่ไปคลอดอยู่ในโรงบาลนี่ก็สามองค์
แก้ว
อืม
อืม
พอองค์ที่สามนี่เพิ่นจะเอาไปถิ้ม
อื ม
ม
พาเพิ่นไปอั่น
เออ
เพราะว่าหมอเนี่ย หมอโรงพยาบาลนี่ออกมาถามผม
อืม
ตา ตาสิเอาบ่ไม้ว่าซั่น
อืม
เอ้าไม้อิหยังผมว่า
อืม
เพิ่นคลอดออกเป็นไม้แหมเอาออกมาว่าซั่น
โอ
อืม ตอ้นตอนคลอดออกหมอว่าเอาบ่ใหม่นี่อยู่โรงบาลใดพ่อ
อยู่โรงพยาบาลพรเจริญนี่ครับ
โรงพยาบาลสามแยก
พรเจริญให้
อ
พรเจริญ
ครับ
อ๋อก็ญ้อน
ืม
โรงพยาบาลพร
มีคนว่าถามว่าไปถามว่ามีคนเคยมาคลอดลูกเป็นใหม่บ่เ
อืม
ครับ
ขาเจ้าก็รู้เด้พ่อ
นั่นน่ะ
โอ้ซั้นบ่
อืม
แม่น
องค์ที่สามแล้วครับ
อุ๊ย
อืม
องค์ที่สาม
อยู่อั่น
อยู่ห้องฉุกเฉิน
อืม
ห้อง
ได้แวะ
ผมก็
ฉุกเฉิน
ซะแม่
เลยเว้า
นี่ล่ะ
ค่ะ
ผมก็เลยเว้านำหมอเพิ่น
หมอพรเจริญ
อ๋อ
อืม
เอ้า
ดึงเบิดซุคนอะหมอผู้ชาย
ค่ะ
ผมก็ว่า
ถึงคือกะเทยก็ดึงอยู่
เอ้า
ค่ะ
อืม
เอาเบอร์โทรกันไว้อยู่
ผมก็เอาแล้วหลานผม
อื
อา
ม
สันบ่เอาสิเอาไปถิ้มว่าซั่นผมว่าเอาซั่นซุม
ค่ะ
อา
เจ้าเอาไปถิ้มซุมเจ้าสิอยู่ได้บ่โรงพยาบาลซุมเจ้าผมก็ว่าจั่งซี้แหล้ว
อาๆ
ผมก็เอาตั่วหลานผม
อ๋อ
ผมว่าจั่งซี้แหล้ว
อาๆ
อืม
ว่าแม่นตาบ่เอาสิเอาไปถิ้มว่าซั่นมันเป็นไม้ว่าซั่น
เออ
นี่แม่เพื่อนดูดนม
อ๋อ
นั่นไส
ท้อง
ผมก็เลยว่า
เบิ่งเบิ่งเพิ่นดูดนม
โอ้โอ้โอ้บ่
ฮ้วยว่ะ
อืม
ผมก็เอาแล้วซั่นดอกผมว่า
มันมีตึง
อืม
เพราะว่าเพิ่นเป็นหลานผมเนาะ
เหลี่ยมม่องๆแล้วมื้อนี้
นมผู้สาวแต่ว่ามีหัวอืม
เพิ่นบ่เพิ่นหิวแล้วเมียเพิ่นนั่งเบิดมื้อ
อืม นั่งเบิดมื้อเขาแต่ได้มีโอกาสกินนม
เออ มันดูดแล้วนี่มื้อแลงก็จุกๆๆคือ
โอ
อืม
ยามขึ้นก็คันนมจ้ะ
อัน้นี้ตึงขึ้นน่ะ
นี่แม่ๆนี่แม่สิน้ำน้ำนมก็สิออกตรงนี้เด้
อืม
อื
เออตาไว้
ม
เดี๋ยวสินใส่สิตี
อื
อืม
ม
นี่เพิ่นเป็นมา
ใครตัวเพิ่นบ่เฮ็ดติงงแงงงแงงให้เราเห็น
ยุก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 เด้มื้อนั้นเห็นเพิ่นดูด
อ๋อ
เห็นเพิ่นดูดนมยุกยุกยุก
มันตึงขึ้นซื่อๆ
เอ้า บัดนี้ อั่น บัดนี้ให้แม่ถามแหน่
จ้ะ
แม่สงสัยว่า ว่าท้องนี่ท้องใหญ่คือเรามีลูกจั่งซี้อยู่บ่
บ่บ่ใหญ่
มา
ก็บ่ใหญ่ปานใดเดะแม่
อืม
ท้องเพิ่นก็สิ
พอ ตึงๆหน่อยๆอะนะเราคำจั่งซี้มันสิติงง่าย
โอ้
อืม
ง่ายโลด
โอ
อืมคือจั่ง
อยู่ใน
้
อันนี้ล่ะติ
ท้อง
คือจั่งอัน
อืม
อืม
คือจั่งอัน คือจั่งเวลาเราไปจับเด็กน้อยมันติ่งนั่นล่ะติแม่
เออ
อืม
คันคันเพิ่นสิออกลูกเพิ่นก็สิบอกว่า
ผ่าแผกนี่เพิ่นก็มาเบิ่งหลายเดะแม่
ตา
อืม
อืม
ผ่าแผก
อือๆๆ
ตาเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะ
แต่ส่วนมากนั่นแต่กี้นั่นบ่แม่นหยังดอก
ตา อั่นแม่ผมสิ
อืม
ที่เพิ่นมานั่นเพิ่นก็เอากล้อง
ออกน้องเด้อเพิ่นก็ว่าจั่ง
อืม
โทรศัพท์นี่ถ่ายอยู่นั่นแม่
ซี้เนาะ
ค่ะ
อืม
เพิ่นถ่าย แต่ว่าผมบอกว่าให้ลงเฟซ
อืม
ผมห้าม
อืม
ห้ามเป็นเด็ดขาด
แต่ก่อนก็สิบ่ดังนะ
ผมว่า
อ๋อ
ตอนกี้ก็ดังอยู่ยโส
ห้ามบ่ให้ลงเฟซ
อือๆ
ที่แรกก็เจ้าบ่เชื่อก็เจ้าว่าหนูเอาไม้ยัดเอา
ค่ะ
ถ้าผู้ใดลงเฟซนั่น
บัดทีนี้ผู้
อ๋อ
ผมว่าถ้าลงเฟซไปนี่
ผู้เฒ่าก็เจ้าสามคนนี่ก็เจ้าก็ได้ว่าคันออกเที่ยหน้าให้กูดึง
ค่ะ
ผมผมก็ย้า
ออกเองเด้อบัดนี้เพิ่นก็เลย
อ๋
นเนาะ
เฮ็ดให้เพิ่นดึงออกเองก็เจ้าก็เลยเชื่อก็เจ้าก็ฮือมาทางยโสน่ะ
อ ค่ะ อ๋อ
อืม
อยู่จุดซุมมันนาสะแบงหั้นนะก็เจ้า
ค่ะ
อืม
ดึง
ค่ะ FC ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของหนูดีเนาะ862 ค่ะ FC ท่านใดชื่นชอบก็จัดคัดกระพานค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะพี่น้อง
อ้าว
FC เด้อ
เอามาไหนบอก
ค่ะ
ก็ไม่บอกเนาะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะพี่น้อง
ก็รอดูไงจะเปิดได้ไหม
FC ค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
จับขวดไว้หน่อย
อืม อะ เอาไหมสักแก้วไหม
สำหรับคลิปนี้ก็
อืมเขียนไม่ออก
สักแก้วไหมปอ
แอดมินขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่บนรั่ว